เวลาพระเจ้าระลึกเนี่ยปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณย้อนเนี่ยพระองค์ก็ถึงมาเล่าไง ว่าพระองค์เล่าเองว่าเนี่ยกรรมที่พระองค์ทำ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 มาเนี่ยไอ้จุดผิดพลาดเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เพราะพระองค์เห็นกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเห็นการติเตียนพระอริยะแล้วบาปที่ให้ผลกับพระองค์มาเป็นยังไงยังไง ขนาดเป็นพระเจ้าแล้วยังติดเนื้อติดตัวมาให้เห็นได้นี่ความเสมอภาคของกรรมเป็นอย่างนี้จริงๆนะกรรมไม่เคยบอกว่าโอ้ไม่เอาแล้วบุคคลที่บำเพ็ญบารมีมายี่สิบประสงค์ขายยิ่งด้วยแสนมหากัปที่ยิ่งใหญ่เป็นดวงตาเป็นดวงอาทิตย์ดวงเดียว ในในพุทธเขตเนี่ยชาติเขตอาณาเขตวิสัยเขตเนี่ยขนาดเป็นดวงตาดวงเดียวของ หมื่นจักรวาลแสนโกฏจักรวาลและหาประมาณไม่ได้ไม่มีสิ่งใดเลยที่พยานของพระพุทธเจ้าจะไม่เข้าไปสัมผัสหมู่สัตว์มีประมาณเท่าไหร่ พยานของพระพุทธเจ้าก็มีเท่านั้นโลกมีประมาณเท่าไหร่พยานของพระเจ้าก็มีเท่านั้นคือประชุมลงอริยสัจหมดบุคคลที่ยิ่งใหญ่หาประมาณไม่ได้ขนาดนี้บาปกรรมยังไม่เว้นเลยบอกโอ้ไม่เอาเลยเว้ย บำเพ็ญบารมีมาจะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติขนาดนี้เราไม่กล้าไปแตะต้องแล้วบาปมันไม่เคยสนแล้วก็ไม่เคยลืมโดยเฉพาะตอนกระแสขันธ์จะปรินิพพานด้วยแล้วนี่อย่างกระเทน้ำไหลมาใหญ่เลยบาปมาให้ผลใหญ่เลยบุญก็มาบาปก็มาสลับกันอย่างรุนแรงชี้ให้เห็นหน้าหน้าสังเวคะมากจนพระเจ้าปลุกนะหมู่สัตว์ให้ตื่นขึ้นมา ให้ตื่นขึ้นมาว่าเนี่ยให้มองเห็นความจริงของชีวิต และพระองค์ก็ปรินิพพานแบบอาถรรพ์แกล้วกล้า ไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหวว่างั้นเถอะมารอาราธนานิพพานก็นิพพานให้ดูเลยว่าเนี่ยไม่เคยอะไรอาวรณ์เลยว่างั้นเถอะแล้วก็ปุดปลุกคบ จุดคบเพลิงแห่งธรรมะ ปลุกพวกเราให้ ให้ตื่นจากราคะโทสะโมหะ